สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา พาทุกท่านมาดูวิธีการย้ายแอร์เก่านะครับผมจะเป็นแอร์ตัวเดิมนะครับ โดยที่เราไม่ใช้เครื่อง vac dump นะครับผมไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไงครับ ครับผมการที่เราจะบล็อกน้ำยาแอร์นะครับเข้าไปอยู่ในคอมเพรสเซอร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำการเปิดแอร์ก่อนนะครับผม ปึ๊บ อ่า มาแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการ ไปดูที่คอยล์ร้อนกันเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่หลังบ้านนะครับจะเป็นตัวคอยล์ร้อนนะครับผมเราได้ทำการแกะประกบตรงนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เจอกับสายไฟนะครับลายกับ neutral นะครับผม แล้วก็เราจะมาดูตรงท่อนะครับทุกคน จะมีท่อเล็กแล้วก็ท่อใหญ่นะครับ ท่อเล็กคือจะออกมาจากตัวคอยล์ร้อนนะครับน้ำยาจะวิ่งผ่านท่อเล็กเข้าไป เพื่อไปรันที่คอยล์เย็นครับแล้วก็วนออกมา เข้าท่อใหญ่แล้วก็วนอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆเราจะทำการปิดนะครับจุกตรง ตัวท่อเล็กก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำยาไหลออกมา แล้วน้ำยาก็จะรันปึ๊บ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 ไปแล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยมาปิดตรงวาล์วใหญ่เพื่อให้ไม่มีน้ำยาค้างอยู่ในท่อนะ อันนี้ก็คือการบล็อกน้ำยานะ ตอนนี้นะครับเราก็จะทำการ บล็อกน้ำยานะครับเดี๋ยวเราให้อีกคนนึงนะครับ วิธีการทำนะครับอย่างน้อยเราต้องมีอยู่สองคนนะครับผมเราต้องให้อีกคนนึงไปรอปิดคัทเอาท์ด้านในนะครับ เพื่อ จะไม่ให้เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ของเรานะครับกับแอร์ของเรานะครับผม ตอนนี้เราก็รันเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เริ่มมีไอน้ำมาเกาะแล้วนะครับผม อ่าลมร้อนก็ออกนะครับ ทำการโทรนะครับหาคนด้านในนะครับ โอเคเราพร้อมที่จะบล็อกน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเสียง เพื่อสื่อสารกับคนด้านในนะครับ โอเคเราจะ วิธีการนะครับก็คือนับหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดวาล์วใหญ่นะครับปิดตัวท่อใหญ่นะครับก่อนอื่นปิดท่อเล็กก่อน ปิดสนิทปุ๊บ แล้วก็ ค่อยทำการนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปิดท่อใหญ่ต่อนะครับก็คือการบล็อกน้ำยานะครับเดี๋ยวเราปิดกันเลยดีกว่า หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ปิดคัทเอาท์เลย โอเคเรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ทำการบล็อกน้ำยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเราปิดวาล์วเล็กแล้วก็อากาศก็ไอ้น้ำยาก็จะดันออกนะครับเข้าไปที่คอยล์ร้อนนะครับแล้วก็ปิดวาล์วใหญ่ ครับผม เดี๋ยวเรามาถอดดูกันดีกว่าว่า มีน้ำยาค้างอยู่หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับไม่มีน้ำยารั่วซึมออกมานะครับ ชึบ ก็เป็นการบล็อกน้ำยาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ให้ทุกคนดูอ่านี่ เป็นการบล็อกเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะพาทุกคน ไปย้ายตรงคอยเย็นกันดีกว่าตรงด้านในนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับหลังจากที่เราบล็อกน้ำยาเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูตรง ท่อนะครับก่อนที่เราจะถอดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นสายไฟนะครับแล้วก็จะมีท่อเล็กกับท่อใหญ่นะครับแล้วก็ท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อที่น้ำยาไหลออกนะครับผม เราจะมาทำการถอดท่อตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับคือเชื่อมมาจากตัวแอร์นะครับเพื่อที่จะเชื่อมไปหา คอยล์ร้อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราถอดเลยดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับอย่าลืมว่าเช็คไฟว่ามีไฟอยู่หรือเปล่านะครับผม หลังจากที่เรา ถอดตรงท่อทองแดงออกเรียบร้อยนะครับเป็นตัว ระหว่างคอยล์ร้อนกับคอยล์เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปถอดตัวคอยล์เย็นอยู่ห้องนู้นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวตามมาเลยครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรายกแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะเหลือตัวเพจนะครับตอนนี้ก็คือเพจที่อยู่ด้านบนนะครับ เราเพจตัวนี้นะครับไว้เอาไว้ยึดแอร์นะครับเดี๋ยวเรามาถอดเพจกันเลยดีกว่า โอเคนะครับตอนนี้เราได้เพจลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะนำเพจไปทาบนะครับไปวัดนะครับ เพื่อไปติดอีกห้องหนึ่งนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าติดเพจนะครับ เราต้องเว้นระยะห่างจากเพดานนะครับกับตัวแอร์นะครับเว้นไว้ นะครับเพื่อให้มีอากาศไหลเวียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการติดเพจกันก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็จะทำการต่อสายไฟนะครับก่อนอื่นเราก็มาต่อสายไฟ คือแอร์ตัวนี้ท่อมันอยู่ห้องนี้แล้วนะครับเราก็เลย ไม่ต้องยุ่งยากนะครับในการที่จะเดินท่อทองแดงใหม่นะครับ ครับเราก็ทุกคนนะครับเราต้องพันนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับระวังไฟฟ้าลัดวงจรด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไลน์กับนิวตันไปชนกันนะครับ เราจะทำให้ไฟฟ้าลัดวงจร เสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิตได้นะครับต้องระวังนิดนึง หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็จ้างช่างนะฮะ ต้องคนที่มีประสบการณ์นิดนึงนะครับต้องศึกษาเยอะก่อนที่จะลงมือทำจริงๆนะครับ เพราะว่าทำกับไฟฟ้านะฮะมันก็มีความอันตรายอยู่แล้วเนาะ ทุกคนก็รู้ว่าข่าวมันออกมาเยอะนะครับ ไฟฟ้าลัดวงจร ต่อไฟหลวมอะไรเงี้ยครับ โอเคอันนี้คือเป็นไฟที่เชื่อมไปหาตัวคอยล์ร้อนด้านนอกนะฮะ เราก็ซ่อนไว้นะฮะอึ๊บอ่ะ ครับผมหลังจากที่เราทำการ ยึดเพจนะครับแล้วก็เอาแอร์นะครับมาติดบนเพจนะครับแล้วก็ต่อท่อทองแดงเรียบร้อยแล้วนะครับต่อสายไฟทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปดูตรงคอยล์ร้อนนะครับเราจะทำการรันระบบนะครับหรือเอาน้ำยานะครับเข้าไปที่แอร์นะครับผมแล้วก็ไล่อากาศที่ค้างอยู่ในท่อทองแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงคอยล์ร้อนกันเลยดีกว่าไปกันเลยดีกว่าครับ เราก็จะมาไล่อากาศนะครับวิธีการคือเราไม่มีเครื่องแวกดัมนะครับทุกคนแต่ เรามีสูตรลับนะครับที่จะสามารถ ไล่อากาศออกมาได้โดยไม่ใช้เครื่องแวกดัมนะฮะ เครื่องแวกดัมนะครับคือเครื่องที่ทำให้เป็นสูญญากาศนะครับในท่อไม่มีอากาศ ก็ถ้าเกิดว่ามีอากาศนะครับ จะทำให้เกิดสนิมหรือว่าทำให้ตัวแอร์ของเรานะครับ พังเร็วถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าจะพังเร็วนะครับผมเพราะว่าในอากาศจะมีความชื้นนะครับทุกคน ก็จะทำให้แอร์เราเป็นสนิมพังเร็วขึ้นนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือ วิธีการที่เราจะใช้นะฮะก็คือ เราจะให้น้ำยานะครับไปไล่อากาศออกมาแทนจากเครื่องแวกดัมนะครับก็คือเรารันระบบน้ำยาก็จะวิ่งผ่านท่อเล็กเข้าไปฟืบ อากาศที่มันค้างอยู่นะครับก็จะโดนน้ำยานะครับดันออกมานะครับผม ฟึบฟึบฟึบแต่แต่อย่าเพิ่งเปิดท่อใหญ่นะฮะ เพราะว่ามันจะเข้าไปในตัว คอยล์ร้อนนะครับผมคือเปิดแค่ท่อเล็กให้มันดันอากาศออกมาและมันจะมีจุกลมตรงนี้นะฮะทุกคน ก็คือเรากดเลยกดไปปุ๊บแล้วนับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ แล้วเราก็ทำการ เปิดระบบได้เลยนะครับ ระบบก็จะรันอัตโนมัตินะฮะก็คือโอกาสอากาศก็จะออกมาแล้วนะครับประมาณ ห้า วินะครับผม เพราะว่าแอร์บ้านนะครับ เก้าพัน บี ที ยู เนี่ยครับท่อมันสั้นๆนะครับผม มันไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปรันระบบแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ครับทุกคนหลังจากที่เราทำการ ไล่อากาศของคอมเพรสเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือเราจะทำการกดวาล์วเอ้ยกดสอนนะครับ เพื่อให้น้ำยาดันอากาศออกมานะครับ นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ เปิดวาล์วใหญ่ได้เลยนะครับ แล้วก็ลอง ให้แอร์ทำงานนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆนะฮะก็คือเรามาดูตรง คอยล์ร้อนนะครับว่าอ่ะอากาศร้อนไหม ดูซิตรงนี้เริ่มเย็นยังโอเคเนี่ยเย็นเริ่มเย็นแล้วนะครับ ทุกคน ก็แสดงว่า เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทำงานได้สมบูรณ์ครับ แล้วก็ไปดูตัวข้างในว่า ด้านในเย็นหรือเปล่านะครับ ผมโอเคก็เสร็จสิ้นครับผม อันนี้คือวิธีการนะครับ ติดตั้งแอร์การย้ายแอร์นะครับ การย้ายแอร์เก่านะครับ ผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองศึกษาดูดีๆนะครับ มันไม่ได้ยากเกินตัวเรานะครับ ผม แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ก็ เรียกช่างจะดีกว่านะครับ อาจจะทำให้เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะครับ ผมก็เป็นคำนี้เลยครับ ผมต้องศึกษาเยอะนะครับ ต้องมีประสบการณ์นิดนึงนะครับ ต้องลองทำมาก่อน หรือไปเรียนรู้จากช่างมาก่อนนะครับ ผมลองกับตัวจริงนะครับ ว่าอุปกรณ์จริงเป็นยังไงนะครับไปเรียนรู้จากช่างมานะครับ ศึกษาให้เยอะๆนะครับ ผม เราศึกษาได้ตลอดนะครับ เรายังมีเวลาที่จะลองนะครับ ผม อันนี้ผมก็ศึกษาเรียนรู้กับช่างมาเยอะพอสมควรนะครับ ถึงกล้าที่จะ มาเปิดเผยข้อมูลมาสอนนะครับ มาพาทำมาให้ดูนะครับ วิธีการทำนะครับ ถึงอาจจะไม่ละเอียดมากนะครับ แต่ก็ ทำได้นะครับประมาณนี้ครับ ผม ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ชมมาถึงตอนสุดท้ายของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรอดูว่าเราจะทำคลิปอะไรต่อไปนะครับผม